อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ วันนี้ถอนไม้ทุลักทุเลเลย ขนาดเอาเข้าร่มแล้วนะ ฝนตก เพิ่งหยุด สักพักหนึ่งเนี่ยครับ เพิ่งหยุดประมาณหกโมงครึ่งเกือบทุ่มนะครับนี่ ยังเปียกๆแฉะๆแบะๆอยู่เลย นะครับนี่ นะครับ วันนี้ก็ถอนไม้แบบทุลักทุเลอ่ะ คือรีบรีบรีบถอนเลยนะครับ กว่าจะเสร็จกว่าจะอะไร อันไหนถอนไม่ทันก็พยายามถอนนะเนี่ย อันนี้ยังเปียกแฉะอยู่เลย นะครับ พอยกเข้ามาถอนตรงนี้ก็ยังเปียกแฉะอยู่เลยนะครับ ก็ต้องพยายามถอนเพราะว่ามันนานหลายวันแล้วมันไม่ดี เดี๋ยวลูกค้าบ่นเอานะครับ ก็เดี๋ยว มีของใครบ้าง อย่างเงี้ย อย่างนี้คือเนี่ย เนี่ยก่อนฝนจะตกแป๊บเดียวเองก็เร่งถอน เดี๋ยวบางตัวจับตรงนี้ก่อนนะ อันนี้คุณของคุณวนิดานะครับ นี่ของคุณวนิดาตะเกียะ ที่ลงมาเมื่อตอนที่ลงขายเมื่อตอนอะไรอะ ตอน สี่โมงใช่ไหมนี่ตอนสี่โมงของคุณวนิดานะครับ เดี๋ยวมีต้นไหนยังอยู่ก็เดี๋ยวบางโตจะพาไปดูแล้วกันนะครับ เอาสมุดลงมาป่ะไม่รู้ นะครับ อ่ะมา ของคุณวาลีต้นที่สามนะครับช็อกโกแลตชิพนะครับพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ ของคุณสุภาพร ชุดที่สามที่สี่นี่ของคุณสุภาพรนี่ นะครับ ของคุณสุภาพรนะครับ เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ส่งให้นะครับ แล้วก็ของ สมพงษ์นะครับช็อกโกแลตชิพต้นที่สองกับสี่อ่านี่นี่ครับของของคุณสมพงษ์นะครับนี่ แล้วก็ มีไม้สี แดงพญาเพิ่มทรัพย์ต้นหนึ่งนะครับ เอาไปเลยเอาไปเลยนะครับนี่ นะครับ ของคุณดาลีน่านะครับนี่ เอ่อสามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งสองหกเจ็ดนะครับนี่ของคุณดาลีน่านะครับ นี่สี่ชุดนะครับ แล้วก็ อ่าอ่าครับ นี่ของคุณดาลีน่านะครับหนึ่งสองหกเจ็ดนะครับนี่ดูดิขวดใหญ่รากเยอะเนี่ยเนี่ยถึงบอกว่าให้ฮอร์โมนเถอะครับ อันนี้ให้ทุกสี่วันนะก็จะใหญ่อย่างนี้แล้วมันขึ้นกิ่งขึ้นก้านสวยเห็นไหมกิ่งก้านใบนะครับนี่สวยดอกมาดีนะครับ แล้วไม้มันแข็งแรงอ่ะมันไปเลี้ยงแล้วมันไม่ต้องประคบประหงมครับบางโตนี่เลี้ยงไม้สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างมาดูต้นไม้อ่ะเลี้ยงปล่อยๆเดี๋ยวก็สวยนะครับเพราะว่าเราเซตไม้ไปพร้อมแล้วของคุณดอลล่าต้นที่สามนี่บางโตจะพามาดู ไอราชินีกิ่งตอนสายคงประธานที่บางโตบอกที่ที่เนี่ยดูดิ นี่บางโตจะขายไม้รากเยอะอย่างนี้แล้วแผ่รากไว้เรียบร้อยนี่ดูตูดเลย แผ่รากไว้เรียบร้อยนะครับนี่ลูกค้าไปคัดคัดรากได้แล้วนะครับ คัดรากได้แล้วคัดรากขึ้นเลี้ยงได้แล้วนี่แล้วบางโตฝังนี่เห็นไหมดูรอย นี่ต้องให้ดูแบบนี้นี่ดูรอยนี่เห็นไหมนี่เนี่ย ที่ลูกค้าเห็นนี่จะเห็นแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นแค่ตรงนี้นี่แค่นี้นี่จะลึกลงมาในจากปากกระถางลงมาอีกประมาณสามนิ้วนี่ แล้วรากยาวรากเยอะรากเต็มนี่คัดรากคัดรากได้แล้วนะครับคัดรากได้แล้วนะครับอุ้ย เอ้าอันนี้ยังอยู่เลยรอยที่ตอนไว้ นะครับนี่คัดรากได้แล้ว เนี่ยมันมีอันเนี้ยเดี๋ยวลืม เห็นปะ มันมันเข้าไปในเนื้อหรือยังไม่รู้เดี๋ยวรีพรุ่งนี้ทำแล้วกันนะ เนี่ยมันมีมันมีเชือกอยู่นะครับรอยตอนรอยตอน นะครับกิ่งมันเป็นกิ่งตอนจริงๆไม่ใช่กิ่งชำนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้เห็นเลยครับเนี่ยรอยตอนกิ่งเห็นไหม นะครับมันมีรอยตอนอยู่นะครับ
ต้องไปตัด ตอนคัดรากก็ต้องตัด
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณดอลล่าไปคัดรากก็ดึงออกแล้วกันนะครับมันอยู่เนี่ยมันรอยตอนกิ่งนะครับ โตลืมลืมลืมเอาออกเนี่ยความลืมของคนนั่นแหละนะ อ่ะ มี แล้วของคุณ หนึ่งสองสี่ เอ่อหาไม่เจอ คุณดวง ดี ยู เอ็น ดวงนะครับ หนึ่งสองสี่ อ๋อนี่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  <laughs> โอ้ย มันโตก็ คือ ด้วยความที่ <laughs> มันมันหลากหลายจัดหาไม่เจอ นี่ของคุณดวงนะครับราชินีพันดอกสายกงประธานเพาะเมล็ดนะครับนี่ดูต้นอ้วนๆเลย นะครับนี่ คุณณัชพล นะครับนี่ดูต้นที่เจ็ด ดูเนี่ยคัดรากได้เลยนะครับดูเดี๋ยวบางตัวทำรากไว้นี่แบนเนี่ยแผ่ไว้เรียบร้อยนี่ไม้รากเยอะนี่เห็นไหมนี่เห็นรอยไหมนี่ฝังแค่นี้เลยนะลงไปจากดินปากกระถางสามนิ้วเนี่ย นะครับนี่นะครับกิ่งก้านทรงสวยมากนี่ดูลำเบิ่มเลย นะครับนี่ อันนี้เป็นส่งนี่แม็กเพจนะครับลูกค้าท่านใดที่แบบส่งไปรษณีย์แล้วมันมีปัญหาบ่อยๆ ก็จะย้ายขนส่งมาส่งนี่แม็กเพจก็ได้นะครับนี่ของคุณณัชพลนี่อยู่เดิมบางนามโบสถ์สุพรรณไปรษณีย์ห่วยแตกมากเลยครับมีปัญหาก็ต้องย้ายย้ายส่งมาส่งนี่แม็กเพจก็โอเค นะครับคุณอสุรศักดิ์น้ำมันเหลืองสามขวดไปแล้ว คุณทวีศักดิ์เครื่องปลูกสองชุดไปแล้วคุณแวว นี่ คุณพี่แววนะครับอ่าอยู่นี่นะครับนี่สามต้น นะครับสามต้นนะครับนี่สามต้นนี้แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพ หนึ่งต้นนะครับแล้วก็มี ฮอร์โมนสองขวดแล้วก็มีต้นที่ห้าสิบห้าต้นที่ห้าสิบห้าแม่งเวอร์วังอลังการมากเลย ดูดิ ใหญ่สวย ใหญ่สวยมากนะครับอ่ามา ต่อไปมีอีก <laughs> อันนี้ยังไม่ครบนะอันนี้ยังไม่ครบเพราะมันตกรอบเมื่อวานวันหนึ่งไม่ได้ถอนไม่ได้อะไรเพราะฝนมันตกวันนี้ก็ต้องดันทุลังอ่ะ นะครับพี่สาวพี่สาวต้นที่สี่สิบเจ็ดอ้าวยังไม่ได้เดินไปถือมานะครับต้นที่สี่สิบเจ็ดส่งทั้งกระถางนะครับของพี่สาว ของคุณวิรัตนะครับวีรัตนะครับสี่สิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ อยู่นู่น นะครับนี่ส่งพรุ่งนี้นะครับอันนี้ของคุณวีรัตนี่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะครับเดี๋ยวบางโตเขียนที่อยู่ใหม่ให้นะครับนี่นะครับของคุณวีรัตอันนี้ต้นใหญ่เลยรากเยอะเห็นไหมใหญ่โตมโหระทึก คุณวนิดา คุณวนิดาอยู่ไหนนี่คุณวนิดา นี่ไม้สิบต้นแถมสองคืออันนี้นี่สิบต้นแถมสองดูโขดใหญ่โตสวยงาม นะครับมองไม่เห็นแล้วอีกต้นบังไปหมดนี่ นี่ดูใครสนใจไม้สิบต้นแถมสองมันจะมี พวกลูกไม้พวกอะไรไปด้วยนะนี่สั่งได้เลยสั่งได้เลยมีอีกเยอะ นะครับแล้วก็ สี่ต้นพันต้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่สี่ต้นพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับโอ้โหสวยๆเลยเนี่ยไม้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วไปลงปลูกเนี่ยรอยมันมีเห็นไหมลงปลูกเท่าเดิมเลยครับลงปลูกเท่าเดิมไม่ต้องทำอะไรแล้วไปถึงดอกไหนที่มันเหี่ยวๆเซียวๆก็เด็ดออก นะครับปลูกเท่ารอยเดิมนี่เห็นรอยเดิมมันไหมนี่นี่รอยเดิมนี่เห็นไหม นี่ปลูกเท่าเดิมเลยนะครับปลูกเท่าเดิมอันนี้ก็เหมือนกันปลูกเท่าเดิมนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตอนเล่นรากต้นที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ห้าสิบสามเนี่ยดูต้นใหญ่ๆเลย นี่ โอ้โหใหญ่บะลุ่มบะล่ำบะล่ำบะเหลือเลยนั่นก็ลง ลงปลูกถ้าไม่มีเวลาทำก็ลงปลูกเท่าเดิมไปเลยครับนะครับหรือยกขึ้นสักสามนิ้วแต่จริงๆยกขึ้นสามนิ้วจะสวยกว่า นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นี่นะครับของคุณวนิดา นะครับของคุณชลินนี่ของคุณชลิน สิบต้นแถมสองนี่ ทุกชุดจะมีลูกไม้ปนไปนะทุกชุดจะมีลูกไม้ปนไปนะครับนี่ทุกชุดจะมีลูกไม้ปนไป ครับสวยมากนะครับสวยมากๆเลยนี่ใครจะเอาสิบต้นแถมสองยังมีนะ อันนี้ก็ใครจะสั่งกระถางหกนิ้วมือสองมีนะครับอันนี้ของคุณทารมณีนะครับ เอ่อบางโตยังไม่ได้เปิดบินนะของคุณทารมณีนะครับนี่ทานมณี นะครับก็สิบเอ่อร้อยห้าสิบใบสามร้อยนะครับนี่รวมค่าจัดส่งขนส่งที่เมกเพจนะนี่จัดให้เลยก็มีเท่านี้น้ำมันเหลือง ขวดละร้อยนะครับไม่มีค่าจัดส่งพัสดุนะครับ ก็สิบสองขวดเอาพันเดียวซื้อสิบแถมสองนะครับซื้อสิบแถมสองน้ำมันเขียวเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็ยังไม่ได้ทำต่อเลยนะครับก็เอาน้ำมันเหลืองมาก่อนเพราะว่าลูกค้าใช้แล้วติดอกติดใจมากกว่านะครับน้ำมันเขียวนี่เอามาเหมือนกับว่าอย่างอย่างตลาดว่าชอบไหมถ้าชอบก็จะทำต่อถ้าไม่ชอบก็จะพับตำราเก็บ นะครับแต่น้ำมันเหลืองนี่คือลูกค้าสั่งประจำแล้วนะครับก็คือใช้ประจำแล้วก็จะมีตลอด นะครับขวดละร้อยไม่มีค่าจะส่งทางพัสดุนะครับบางโตจะส่งให้ สิบขวดแถมสองนะครับ นี่ดูอันนี้สวยไหม ม่วงมหามงคลนี่ อยู่ในกระถางปี๊บนะครับนี่เนี่ยไม้ที่ธรรมดาธรรมดาที่ลูกค้าไม่ได้เลือกแล้วอ่ะ นี่เอามาใส่กระถาง ดินเผาเคลือบสวยๆ ขึ้นอันนี้ทรงเรียบๆมากเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเรียบๆแต่ดูเดี๋ยวพอมาตัดแต่งรากสวยไหมสวยงามมากเลยนะครับม่วงมหามงคล นะครับต้นนี้สวยมากนะครับนี่ ใครสนใจต้นใหญ่ๆดูดิตัดแต่งรากเรียบร้อยงดงามอลามตานะครับก็ขอแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นตอเล่นรากนี่ลีลาเล่นรากนี่ชมพูตัวนี้อันนี้ก็ขอแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับข้างหลังก็มีต้นหนึ่งนี่ทำตอลีลาเล่นรากอันนี้ก็ดอกยังไม่มานะครับทรงสวยนี่ ขอแปดร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งนี่สวยๆเลย นะครับก็มีตรงนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวไปดู อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวทยอยส่งพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะทยอยจัดให้พรุ่งนี้ ต่อญี่ปุ่นทรงสูง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ไปแล้ว สิบห้าไปแล้วนะครับ เอ่อหนึ่ง สี่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีมีอยู่อีกตรงนี้นะครับนี่ต้องเดินเดินต้องระวังหน่อยนี่ มีอยู่อีก มีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีสิบ มีห้ามี มีสองมี มีหกนะครับนี่อันนี้ติดฝักด้วยนะครับนี่ มีอีกสองสี่เดี๋ยวสองสี่หกมีเจ็ดต้น เจ็ดต้นสี่ต้นพันใช่ไหม สี่ต้นพัน สองสี่หก เออสามหกเก้า นะครับอันนี้ เก้า นี่นี่ดูดิ นี่ สี่ต้นพัน สองต้นห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ อ้าวเจ็ดต้นนี้ เจ็ดต้นนี้นะมีเก้าแปดสิบเจ็ดสอง หกห้านะครับนี่ เจ็ดต้นนี้ใครจะเอาขอพันห้า นี่จัดเลยเจ็ดต้นนี้นะขายเหมาเลยขายเหมาเลยครับใครจะเอาขอพันห้า เอ่อเอาค่าส่งมาร้อยเดียวนะครับใครชอบทักมาใหญ่ๆสวยๆแล้วที่บางโตลงเมื่อตอนสี่โมงเนี่ย นะครับลูกค้าเอาไปแล้ว สี่สี่แปดนะลูกค้าไปแล้วแปดหรือเจ็ดนะครับนี่เจ็ดต้นนี้ ใครจะเอาทักมาขอพันห้า ขอพันห้านะขอพันห้าเท่านั้นแหละค่าส่งเอามาร้อยหนึ่ง นะครับสวยๆเลยแล้วต้นใหญ่ๆล่ำๆด้วยใครชอบทักมา แล้วก็นี่ ไซส์สามต้นพันยังมีอีกมันลงไว้ยี่สิบต้นมันมีอีกสิบเอ็ดต้น นะครับนี่ก็ยังไม่ได้ถอนเลยมันถอนไม่ทันนี่มีอีกสิบเอ็ดต้น สิบเอ็ดต้นนะที่ยังอยู่เนี่ย ก็เนี่ย เลขอะไรมั่งก็ไม่รู้บางโตจำไม่ได้เนี่ยมีอีกสิบเอ็ดต้น ใครจะเอาสิบเอ็ดต้นนี้บางโตขอแค่สามพัน ค่าส่งให้บางโตสองร้อยพอ นะครับเนี่ยก็เหมาไปเลยโอ้โหดอกสวยมากเลยต้นนี้ดอกสวยมาก ค่าส่งให้บางโตสองร้อยพอ นะครับสิบเอ็ดต้นนะเอาไปเลยนะครับบางโตจะได้ปิดการขายนี่ไซส์ไซส์ต้นละสี่ร้อยอ่ะนะครับมีอีกสิบเอ็ดต้นบางโตขอ สามพัน ค่าส่งให้บางโตสองร้อยแล้วก็ตอญี่ปุ่นทรงสูงมีอีกเจ็ดต้นขอ หนึ่งพันห้าร้อย ค่าส่งเอาให้บางโตร้อยหนึ่ง นะครับใครชอบทักมา นี่ สิบต้นแถมสองยังมีอยู่ประมาณสามชุดนะครับมีอีกประมาณสามชุดใครจะเอาก็ทักมานะครับสวยๆใหญ่ๆใช้ได้ใช้ได้เลยแหละใช้ได้เลยนะครับนี่ใครจะเอาทักมา แล้วก็นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะยังไม่ได้ลงขายนี่ยังไม่ได้ลงขายส่วนในตอลีลาต้นละห้าร้อยก็มีอีกสามต้น มีอีกสามต้น จำไม่ได้แล้วต้นที่เท่าไหร่บ้างก็ไม่รู้บางโตไม่ได้เอาสมุดออกมาเพราะมันเปียกเปียกเอามาแล้วมันเปียกหมดแหละ ตอลีลาต้นละห้าร้อยอ่ะสามต้น ต้นละห้าร้อยมีอีกสามต้นนะใครจะปิดฟอร์ให้บางโต มีอีกสามต้นมันมีอีกสามต้นนะใครจะปิดฟอร์ให้บางโตทักมานะปิดฟอร์ให้บางโตหน่อยนะครับปิดฟอร์ให้บางโตหน่อยบางโตขอพันเดียว เนี่ย ต้นที่เท่าไหร่ไม่รู้บางโตจำไม่ได้มันเหลืออีกสามต้นใครจะปิดฟอร์ให้บางโตบางโตขอพันเดียวเอาค่าส่งมาร้อยเดียวนะครับนี่ใครจะปิดฟอร์ให้บางโตมันเหลืออีกสามต้นที่ต้นละห้าร้อยอ่ะขอพันเดียวเอาค่าส่งมาร้อยเดียวพอเนี่ย ฝนตกน้ำมันท่วมนะครับยังยันยังถอนไม่หมดเลยนะนะ นะครับก็มันเต็มมันเต็มตรงนั้นแล้วต้องไล่ไล่ตามคิวอ่ะไล่ตามคิวไปนะครับแล้วก็ อันไหนเติมได้ก็เติมไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นี่ นี่เต็มกระถางสิบเอ็ดนิ้วแล้วตอญี่ปุ่นทรงสูงที่บางโตจะเอาขึ้นกระถางปี๊บ เนี่ยบางโตก็จะทำเป็นตัวอย่างว่าไม้อะพอเต็มอย่างเงี้ยมันขึ้นกระถางปี๊บมันใหญ่ไวมากเนี่ยพวกนี้ใหญ่ไวเห็นไหม ใหญ่ไวมากนะครับ จากกระถางพลาสติกดำสิบเอ็ดนิ้วอ่ะเนี่ยเนี่ยพอมันเต็มอย่างเงี้ยขึ้นกระถางปี๊บมันจะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนเลยใหญ่ไวมากใหญ่เร็วมาก แล้วก็มีอันนี้นี่ ไม้ปี๊บมีเก้าต้นตรงนู้นก็ถอนไปหมดแล้วนะ ไม้หมดแล้ว นี่ มีเก้าต้นนี้ เก้าต้นนี้บางโตขอเดี๋ยวบางโตเติมใบด่างให้ต้นหนึ่งด้วย นะครับเอาใบด่างให้ต้นหนึ่งด้วยเป็นสิบต้นนะบางโตขอสี่พันนี่ เก้าต้นนี้ต้นใหญ่ๆเลยนะ ให้ใบด่างอีกต้นหนึ่งเป็นสิบต้นสิบต้นขอสี่พัน นะครับสิบต้นขอสี่พันเอาค่าส่งมาสามร้อยนะครับนี่นะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณลุงนิดนะครับลุงนิดมาจอเอามาเอาไม้ไปแล้ว นะครับมาดูต้นไม้มาต้นไม้ที่ฝากไว้เอาไปแล้ว นะครับ ก็นี่ อันนี้เอาไปแล้วนะครับ ก็เท่ากับ ไซส์ต้นละพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยก็ยังมีต้นที่หนึ่ง นะครับต้นที่หนึ่งต้นที่สามยังอยู่นะ ต้นที่สี่ไปแล้วต้นที่ หนึ่งสามต้นที่หก อ่าต้นที่หกยังอยู่นะต้นที่หก ต้นที่เจ็ดยังอยู่ ต้นที่แปดยังอยู่ต้นที่เก้ายังอยู่ต้นที่สิบยังอยู่ นะครับสิบเอ็ดไปแล้วสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้ายังอยู่นะครับต้นเดียวก็ พันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยสองต้นสองพันห้าค่าส่งก็สองร้อยสามต้นสามพันห้าค่าส่งก็สามร้อยสี่ต้นสี่พันค่าส่งก็สามร้อยนะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอันไหนแบบไหนก็ตอใหญ่ๆก็ยังอยู่ตามนั้นแหละนะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับ ก็มีหลากหลายครับมีหลากหลายเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดแชร์นะครับฝากกดแชร์ กดถูกใจกดติดตามนะครับใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นนะเพราะว่า ถ้าไม่กดเนี่ยบางโตก็จะไม่เลื่อนเลื่อนอันดับสักทีมันก็อยู่ที่เดิมฝากกดแชร์กดถูกใจกดติดตามนะครับใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนบางโตหรือยังไม่ได้ติดตามบางโตใน ในในแอปไหนก็ ก็เข้าไปที่แอปนั้นแล้วพิมพ์คำว่าชวนชมบางโตแล้วกดติดตามได้เลยนะครับทุกแอปไม่ว่าใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram ใช้ชื่อเดียวกันครับชวนชมบางโตนะครับ ก็ไม้ที่เลี้ยงแล้ว เลี้ยงให้สมบูรณ์กว่าจะออกขายนี่ชมพูผีเสื้อ สามพัน นะครับค่าส่งก็สองร้อยนะครับนู่น ข้างบนเป็นทรัพย์เศรษฐีข้างขวาข้างขวาหน้าจอถ้าลูกค้าเห็นเห็นก็คือข้างขวามือนะครับ ด้านด้านที่ลูกค้ามองจากจอโทรศัพท์นี้เป็นสีขาวด้านซ้ายมือเป็นชมพูทรัพย์เจริญนะครับ นะครับดอกก็หมดไปรอบกำลังจะแทงดอกรอบใหม่ นั้น สองพัน นะครับ ก็ สามพัน กับ สองพัน ห้าพัน ใครรับสองต้นนี้ก็ขอ สี่พัน ค่าส่งก็ สามร้อยนะครับนี่ใครรับสองต้นนี้ก็ขอ สี่พัน นะ แล้วก็มีเนี่ย ยักษ์ ยักษ์ ยักษ์เสียบเหลืองทรัพย์เจริญนะครับนี่อันนี้ก็ขอ สองพัน ค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับใครจะเอาทั้งสามต้นนี้เหมาเลย บางตัวก็จะขอเท่าไหร่อ่ะ ขอ ขอแค่ ห้าพัน นะครับสามต้นนี้ใครเหมาขอแค่ ห้าพัน ค่าส่งให้บางโตสักสี่ร้อยนะครับแต่ถ้าต้นนี้ต้นเดียวก็ขอ สองพัน ค่าส่งหนึ่งร้อย ต้นนี้ต้นเดียวก็ขอ สามพัน ค่าส่งก็สองร้อย ต้นนู้นก็ขอ สองพัน ค่าส่งก็สองร้อยนะครับอ่าค่าส่งสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิเออใช่ค่าอันนู้นต้นมันใหญ่ นะครับ ก็ ยังไงดีล่ะถ้าเอาลายต้นเอาค่าส่งอันนี้อันนี้สองร้อยแน่ๆต้นมันใหญ่มากนะครับอันนี้สองร้อยอันนั้นร้อยหนึ่งอันนู้นร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ สามพันค่าส่งก็สองร้อยข้างหลังก็ขอสองพันค่าส่งหนึ่งร้อยแล้วต้นเหลืองนั้น ที่เป็นตอยักษ์นั่นก็ขอสองพันค่าส่งหนึ่งร้อย นะครับใครรับสองต้นนี้ก็ขอแค่สี่พัน ค่าส่งก็สองร้อยอ่า ใครรับ ต้นนู้นด้วยเป็นสามต้นก็ขอห้าพัน ค่าส่งก็สามร้อยขอแค่นั้นพอ ขอแค่นั้นพอนะครับ บางโตแบบถ้าใครซื้อบางโตเยอะหน่อยบางโตลดลดแหลกลดแหลก เพชรหน้าวัง เพชรหน้าวัง เพชรหน้าวังกลางกลางกล้อง ราชินีกิ่งตอนสายคงประทานนั่นกระถางเมตรนะครับข้างหลังกระถางเมตรหมดเลย นะครับก็เป็นไม้ที่ไม้เก่าๆไม้โบราณนะครับบางโตไม่มีไม้รุ่นใหม่หรอกมีแต่ไม้เก่าๆเพชรหน้าวังก็เป็นตัวเก่าๆนี่กิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงประทานก็เป็นไม้สายเก่าๆบางค้าดำริบางค้าพระครูดำริ นะครับนี่อันนี้ก็แทบจะหายไปหมดแล้วนะครับไม่ยอมติดฝักนะเขี่ยกี่รอบก็ไม่ติดฝักเป็นไม้เก่าโบราณติดฝักยาก นั่น ตรงกลางนี้ก็ เพชรพันล้านนะครับนี่นะครับอันนี้เพชรบ้านนาตรงกลางจอราชินีพันดอกสายคงประทานนะครับนี่ก็ราชินีอีกต้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีเพชรอีสานอยู่ตรงนู้นนะครับ แดงอุดมทรัพย์แล้วก็มีลูกไม้อีกสามต้นสี่ต้นห้าต้นที่เหลืออยู่ นะครับก็ตามนี้เลยครับชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมา ก็จะจบจบคลิปด้วยอันไหนดีอะ <laughs> นี่นี่กำลังหาทางลงอยู่นะว่าเอาเอาต้นไหนจบคลิปดีคิดไม่ออกมันมันเยอะจัด นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาต้นนี้ดีกว่านี่ สามพัน ค่าส่งก็สองร้อยนี่ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ฝากฝากร้านชวนชมบางโตนะครับฝากลูกค้าช่วยสนับสนุนด้วยนะครับก็เป็น ร้านขายต้นชวนชมที่เลี้ยงไม้เลี้ยงไม้ให้สมบูรณ์ก่อนจะขายอ่ะ ไม่ใช่เพราะอะไรหน่อยก็จะขายก็ไม่เอาเอาเลี้ยงแบบเต็มที่เนี่ย ไม้ตอใหญ่ๆนี้ก็ตอขุดนะครับก็ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็ไม้สมบูรณ์แข็งแรงจริงนะครับรากเยอะๆต้นใหญ่ๆกิ่งดีๆเลี้ยงจนสมบูรณ์ขุน ถ้าอ้วนพีอิ่มน้ำสำราญไปถึงท่านลูกค้าเลี้ยงง่าย ชวนชมบางโตเลี้ยงง่ายตายยากครับชวนชมบางโตสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ